สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวประจำสัปดาห์ จากเทศบาลตำบลบ้านนา ประจำวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีมอบหมายให้รองนายกเทศมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านผู้ด้อยโอกาส ในบริเวณพื้นที่ตำบลบ้านนา เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลตำบลบ้านนาสุดปลื้ม ส่งสินค้าให้ผู้สั่งสินค้าจากตลาดเวอร์ไวกรุงเทพมหานคร นายกเทศมนตรีมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เทศบาล ลงพื้นที่ส่งน้ำให้แก่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน เรื่องน้ำอุปโภคบริโภค ในบริเวณพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านนาวง งานส่งเสริมการเกษตรเทศบาลตำบลบ้านนา ลงพื้นที่ดรายหญ้า ปรับภูมิทัศน์ จุดชมวิวบ้านนาบ้านเรา เพื่อเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวในฤดูกาลทุ่งปอเทืองบาน นายกเทศมนตรีมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เทศบาล ลงพื้นที่ซ่อมบำรุงท่อประปา บริเวณหมู่ที่หนึ่งบ้านนาวง นายกเทศมนตรีมอบหมายให้รองนายกเทศมนตรี ขึ้นสำรวจถนนสายเก่าเขาพับผ้า เพื่อเตรียมปลุกการท่องเที่ยวให้ฟันด้วยฟิตเฟิร์มฟิน นายกเทศมนตรีมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เทศบาล ฉีดล้างสนามวอลเลย์บอล เพื่อเตรียมศึกบ้านนาเกมครั้งที่ ยี่สิบห้า นายกเทศมนตรีมอบหมายให้ปลัดเทศบาล ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยโรงเรียนผู้สูงอายุ พร้อมเข้าเยี่ยมผู้สูงอายุด้วยตัวท่านเอง นายกเทศมนตรีมอบหมายให้ปลัดเทศบาล หัวหน้าสำนักปลัดลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อย สถานประกอบการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่วมกับคณะกรรมการ งานส่งเสริมการเกษตรเทศบาลตำบลบ้านนา ปรับแต่งภูมิทัศน์โดยรอบอาคารเทศบาล เพื่อความสวยงามและเตรียมต้อนรับประชาชนผู้มาติดต่อราชการ งานส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลตำบลบ้านนา ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลนาทวีนอก จังหวัดสงขลา เพื่อเตรียมหารือเรื่องแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน นายกเทศมนตรีมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เทศบาล ลงพื้นที่ซ่อมบำรุงท่อน้ำประปาบริเวณหมู่ที่เจ็ด นายกเทศมนตรีมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เทศบาล ลงพื้นที่ติดตั้งมาตรวัดน้ำประปาบริเวณหมู่ที่สาม งานส่งเสริมการเกษตรเทศบาลตำบลบ้านนา เตรียมความพร้อมจัดประชุมการถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตทุเรียนบ้านเชิงพาณิชย์ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดพัทลุง
เทศบาลตำบลบ้านนาเข้าร่วมการประกวด ลูกทุ่งเสียงทองท้องถิ่นพัทลุง ณ เวทีกลาง งานสมโภชพระพุทธนินโรคันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศ งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปิดม่านบ้านนาเกมครั้งที่ ยี่สิบห้า สิบสอง หมู่บ้านรักสามัคคี สู้เพื่อศักดิ์ศรี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย มิตรภาพอีกยาวไกล ยังไงคนบ้านนาพี่น้องกัน จบข่าวประจำสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า อภิชัย เพกเล็ง รายงาน